สองเหรียญนี้ ยังไม่ได้ทำการล้างนะครับท่านก็สวยงามครับ เป็นเหรียญที่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากในปัจจุบันนี้นะครับสำหรับเหรียญห้าบาทสองเหรียญนี้นะครับ เป็น สองพศ ที่ผลิตน้อยอยู่ตรงกลางครับอยู่กลางๆของเหรียญที่หายากนะครับท่าน สำหรับสองเหรียญนี้นะครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญห้าบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน มาดูเหรียญแรกก่อนครับเป็นพระเศียรเลยครับท่านเหรียญนี้ เบื้องหน้าพระองค์ท่านคือภูมิพลอดุลยเดชครับ ส่วนด้านหลังคือรัชกาลที่เก้าครับท่าน ถ้าท่านมีเหรียญนี้นะครับ โปรดสังเกตดูครับว่า บรมรูปของพระองค์ท่านจะสวยงามแบบนี้ไหมแล้วถ้าสวยงามแบบนี้นี่แหละครับคือของที่มีราคาท่านดูดีๆนะครับ สังเกตว่าสวยงามแบบนี้ไหมโอเคไหมอย่างนี้ครับแล้วก็ดูซ้ายดูขวาอย่างนี้ครับ แล้วก็จับเหรียญแบบแบบนี้นะครับเนี่ย จับแบบนี้แล้วก็ต้องมาดูแบบนี้ครับนี่ครับ ดูดีๆครับว่ามันสวยงามแบบไหนนี่นะครับคือ แล้วก็ดูขอบเฟืองครับเนี่ย นี่ขอบเฟืองค่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆนี่นะครับ นี่ครับ ขอบเฟืองนิกเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ยดูดีๆนะครับสวยงามขนาดไหนครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังครับเนี่ย นี่ครับด้านหลังครับ ประเทศไทยปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดครับท่านติดอยู่ที่อันดับที่ห้าครับท่าน ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดครับผลิตที่ เจ็ดล้านแปดแสนหกหมื่นสามพัน เหรียญนะครับท่านสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนี้ หรือสองห้าสี่หนึ่งนั่นแหละครับท่าน ส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามส่วนด้านล่างคือห้าบาทแล้วก็ห้าครับท่านเหรียญแบบนี้ ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับอันดับที่ห้านะครับสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนี้นะครับ มาดูเหรียญอย่าง อย่างบางครับหรือพระเศียรใหญ่นั่นเองครับท่านยังไม่ทำการล้างเช่นกันนะครับดูสิครับ นี่ครับ ตัวหนังสือจะบังไว้นิดหนึ่งครับแต่ก็เห็นชัดเจนอยู่นะครับนี่ภูมิพลอดุลยเดชครับนี่เห็นชัดเจนอยู่เหมือนกันครับ เป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเหมือนกันครับ อย่างนาหรือว่าเหรียญ พระเศียรเล็กนั่นนะครับส่วนด้านหลังคือรัชกาลที่เก้าครับ นี่ครับมาดู บรมรูปของพระองค์ท่านว่าสวยงามขนาดไหน สมบูรณ์แบบไหมนี่ครับ แบบนี้ท่านไม่เก็บแบบนี้ไม่รู้จะเก็บแบบไหนครับเพราะนี่คือ ติดอันดับอยู่ที่อันดับที่ห้าครับเอ้ยอันดับที่สี่ครับของเหรียญที่หายากครับสำหรับเหรียญนี้ครับดูขอบเฟืองสลับเรียบครับ นี่ครับกรอบเฟืองเอ้ยไม่ใช่กรอบเรียบนะพูดผิดครับกรอบเฟืองล้วนๆครับไม่ใช่เหรียญสองบาทไม่ใช่เหรียญสิบบาท ผมก็มั่วเลยไปไปมาพูดผิดพูดถูกไปแล้วครับงานนี้ขอโทษพี่ๆเพื่อนๆน้องๆด้วยนะครับดูสิครับ ส่วนเหรียญนี้คือประเทศไทยปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดครับท่านติดอยู่ที่อันดับที่สี่ของเหรียญที่หายากในเหรียญห้าในปัจจุบันนี้นะครับท่าน ผลิตที่หกล้านสองแสนสองหมื่นห้าพันเหรียญนะครับท่าน ย้ำอีกทีนะครับผลิตอยู่ที่หกล้านสองแสนสองหมื่นห้าพันเหรียญเลย นะครับท่านสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนี้นะครับ